สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนเนาะ ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งในประเทศนอกประเทศทั่วโลกเนาะ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่กับการดำนาไถนาคาดนาพี่น้อง ตอนรอบค่ำตอนนี้ พ้อกันรอบค่ำกับทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้อง
เอาลงแล้วนะ น้องก็รับได้หลาย ตอนนี้นะมันฮั่วอยู่ตอนนี้
ผู้คนเขาเจ้าผู้ดำนาก็อยู่ทางพุ้น ทางเฮาก็ไถนา
ไ
ถนานี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ยังคาด คาดยังเหลือ 3 ไฮ่
มาที่สาม มาหนึ่งบาดเดียวได้บาด
แต่กี้คือบ่เอาเข้าซะ แต่กี้พัด
ตัว
อย่างมันเป็นยังไง
หลกกล้ากับทางเทิงพุ้นพี่น้อง อันนี้ลองพากันจูบน้ำในที่แท้พอแล้วน้ำในไฮ่นานี่พี่น้อง แต่ว่าลองจูบเบิ่งว่ามันสิมีปลาหรือบ่ จูบเอาปลา สิมีหรือบ่มี สิพอได้ป่นอยู่บ่
ลิ้นมันบ่ได้ฮ้อนเด้ มันบ่ได้แล่น จักไปทำงาน คาดแล้วมันสิแข็ง
อย่าเพิ่งคาด อย่าเพิ่งคาด
เป็นหยัง
ปิดแล้ว คาดอยู่ดอก บ่ยากหรอกคาดหน้า
บ่เอา เขาคาดเจ้านะ
โอ้ย คาดเอาเลย มีแต่สิขึ้นเลยเท่านั้นแหละดำเอ้ย สิมาคาดได้ไส เหลือนา 2 ไฮ่ที่สิเอาคาดลงมาคาดอีกว่าซั่น บ้า
หาก็มาคิดได้ตอนนี้จบแล้วบ่
เหลือนา 2 ไฮ่ มีเราคาดว่าคาดอีกว่าซั่น
ดำ ดำ เขียนหน้านะ
อันนี้ใส่เต็มที่แล้วพี่น้อง
ว่านั่งเดิงแหละ
ทีมงานมีแต่คนเก่งๆ พี่น้องเอ้ย แดดก็แดด โอ้ย แดดก็มีแต่คนเก่งๆ สู้ขนาดเลย แดดก็บ่อยู่ แดดก็บ่ย้านพี่น้องเอ้ย
กำปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ หมุนเลยแล้ว อันนี้กำในป่าเด้ อันนี้นะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรทั้งถ่ายทั้งเฮา ไคแน่แล้วบ่
เริ่มผ่อนคลายแล้ว
เริ่มผ่อนคลายแล้ว เพราะว่า
จำเสียงเครื่องบินสิลง เสียงสนั่น
ยังเหลือแต่คาด จากแล้วยังเหลือแต่คาด ยังเหลือแต่คาดพี่น้อง ยังเหลือ
เหลือหน้าสามไฮ่หนึ่ง
สามไฮ่
ว่าเฮาข้างผู้เดียวก็ได้
นะเห็นบ่บ่ได้ยาก
บ่ได้ยากจักดี คันเรื่องคาดไว้ใจดำ
ออกเช้าเดี๋ยวเพิ่นจะตายแห้งแต่แค้นมันน้ำหลุด
กำมันนั้นแล้วจนบ่อยากดีเลยจน
กำเรียกกับสองมือกำ
ก็จนบ่อยากเข้าบ่ บัดเมื่อยแล้วก็เมื่อยอีหลีได้รถไถนี่
แข็งแข็งเอานี่บ่
บ่ได้เมื่อยยาวๆ แดด
เออ
แดดอีหลี
แดดเผาผลาญเฮาอีหลีพี่น้องเอ้ย แดดแฮง
มันบ่มาเจ็บอยู่กกแขน
เออ
กะว่าปลาเฮานี่สิมีจักโต
โอ้ย มีอยู่ดอก พอได้เก็บอยู่ดอกปลาดุก
ก็ถือว่าโทรบอกทางนั้น เตรียมรถบนลงพักไปถ่า
บน
เออ
โอ้
<laughs> น้ำมันลิตรละ 22,000 ได้ป่น อ่ะ คุ้มอยู่ได้ป่นเนาะ ได้ป่นนี่คุ้ม
สองสามโตหั่นแหละ
เจ้าเอาปลาดุกค่อนะ คันนั้น
ดำบ่มาขี่
ปลาค่อนะ นี่
เหม็นเด้
มันไหลลงมานี่แหละ ห้องน้ำมันไหลได้มื้อน่ะ มันอยู่ในโต่งนี่สงสัย มันอยู่ในกันนี่หนองนี่
ว่างั้นนั่นเด้ ช่วงอันฝนตกมันลัดปลาก็เพิ่นไปค่อยได้แท้ดิ
จักโต
ปลาค่อ
ปลาค่อปลาดุกบ่
แต่ปลาค่อเนี่ย พวกเอามาเด้
บาดนี้ฮู้จักวิธีแล้วบ่ทันดอก
ไม่ทัน
ปีนี้สิซื้อแหลมมาอยู่ พอได้มาหากิน
เมื่อไถนาก็ถือจกกับบักนิ่มเข้ามา
บ้า บ่ได้ถือจกลงมา จกลงมาเข้าไปคุย โอ้ย
ปี
แทงบ่
เออ ค่อยมาแทง
เออ
มาแทงก็เพิ่นแล้วเพิ่น
โอ้ย บ่ทันตะไคร้ดอก
ค่อยก็มาแท้นี่
โอ้ย ค่อยไปแทง ปีค่อยสิเมือน่ะ เอาปลาค่อใหญ่ในกันให้หน้าตะตุยน่ะ
เออ
มันเลี้ยงลูก เออ แทงเอาเสื้อ
เอาใส่เต็มจนล้นรถไฮ่นี่ บ่พอ คันฝนบ่ตกบ่พอมื้อเด้นี่ แห้ง
ไม่ ไม่ เขามันเบาๆ มัน
คันแม่นให้น้ำบ่แข็งเขาเจ้าแล้วแล้วปาน จักคนเนาะ เบิ่งลองนับเบิ่งก่อน สอง สี่ หก แปด 10 12 14 15 พี่น้อง คนดำตอนแลง 15 คน
ก็ไปโลกาบ่ มื้อเช้านี่ 19
บ่ 19 บ่มื้อเช้านี่ เขาไปโลกา กล้าบ่ทัน กล้ามันอยากหยาบ ข้าวผัดข้าวหยาบเนาะ ปีหน้านี่โละแล้วข้าวตัวนี้ใส่ 3 ปีแล้ว แต่ปีแล้วนี่ อุ้ย งามอีหลีหลอ ผลดี
คือเก่า
หญ้าก็บ่ค่อยมี
เจ้าจังใหญ่
ลุงพงษ์บอลของว่าใหม่นะ ไปเห็นอยู่ป่าหน่อไม้เนี่ยกินกระตาแลแล้ว มันหนักเลย
อันหมอล้างเห็ด
ข้อยย่านแต่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่แห้งเนาะ
หมอล้างเห็ดปัว ในหม้อปัวมาเลย
<laughs>
โอ้ ก่อนเด้
จะเหมือนมันเป็นบ้า
มันก็บ่ได้น้อยได้ผัดยามนี้มันน้ำมัน อิ่มแบบเต็มที่
เป่งหะอยู่เลย
เพ่งออกเฮ็ดหยัง
เขาไปเปิดที่อื่นไปแสบ
ให้มันล้นไปโลดแล้วก็จังอัดตัวนี้
คลิปหนึ่ง
มันหาดินยากนะฮะของข่อยเพ่งออกเลยผู้
สิยากเลยเด้อพี่น่ะ
โอ้ยมันต่ำๆซะปิดๆ เพ่งออกทั้งนั้นเลย
อย่ามาเครียดเอานะ
คันผัดเป๊ะๆซะ ปีแรกนี่บ่ได้ดำเด้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง กองดำตื้อๆเลย ปีแรกนี่บ่ได้ดำอันให้นี่ คือว่า ผลบ่ดีเด้ตอนดำนะ บ่ถ้าดำแล้วบ่ผลดีโอ้ยเสียดายจ่อยๆปีนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่าจักผลผลิตสิได้ส่ำใด กันดีแล้วคันได้หลายกว่าเก่า ยันแต่ผลบ่ดีนะ
ไปเบิ่งอยู่หั่นล่ะ อยู่น้องผู้ใด จังว่ามันมืดออกไฮ่นาบ่จัก
บ่น้ำบ่ได้
เจ้าก็ไปหมดแล้วบ่จักป่า
ไปกันไปเบิ่งดู
ใช่จะเป็นลง
ไป ไป
ลงก็เป็นหยัง
ไป
เออ
ไปเบิ่งแม่หมองจะเป่ง
เด้อ
กัดกัด
เป็นไงใส่ เออ
หาเบิ่งก่อน
ให้หน้าไผ มื้อนี้ตั้งแดดอหลีครึ้มแป๊บเดียว
จะสิเปื่อยเว้ย
แม่น
ไปเบิ่งปลาก่อนเด้อ
ไปไปไป คันเห็นจักสิบจักซาวส่งซิกเด้อเด้อ ดูปลาคอ
นี่มันบ่อยู่ปลาดุกบ่แป๊บแป๊บ
โอ้น้ำไฮ่นี่คือหลายแท้
จักบ่แล้วเรามาเป่งเด้อ
ว้าอีหยังคือปูนองอยู่นะ
เก็บเด้อ
อย่าหรือว่ากล้าเขาขาดบ่ เนาะ
ปลาดุกบ่
ปลาดุกบ่อนบ่ปลาซิวก็มีอยู่เนาะ อ่ะลองเบิ่งปิดไว้แล้วแต่ว่า ปิดแล้วแต่ว่านี่
เดี๋ยวไปเห็นหลังมันได้ดำเลย
เห็นปลาดุกบ่อนนั่นนะใคร
เดี๋ยวเห็นหลังมันแหละ
อัดไว้แล้วตะไคร้คือยังไหลอยู่เนาะ
โอ้ยมันซึมแหน่เห็นอะไร
โอ้ยมันสิบ่แห้งจักเทื่อ
ของ มีทุกนั่นแหละ
สั้นกันแล้วนะเขยหล่า
เออ ฝากกดติดตามช่องเขยหล่าเด้อ
ติดตามช่องน้องแคทแด่เด้อพี่น้อง
ไปทางใด
ยายกะแลม เอาไหม
เอามะพร้าว
ขาวใช่ไหม
ใช่แล้ว มะพร้าว เออ ไปไว้ก่อน ไปไว้โลด
บ่ได้
ใช่จ้ะ
เอาเมือได้
เอาสิเอาเมืออีกบ่ โอ้ย เอาลงมายังสิเอาเมืออยู่
แคท
อีตาท่าน มองเขาโลกก้าเอาให้เขาแล้ว อีน้อง มึงน่ะได้กินนำหลังเขาอีก กูจะบอกให้
ใช่
ไฮ่นี่มันอยากแข็งพี่น้องเอ้ย
เอามาให้ตาสุบันไง
เอามายายพี่อีกเด้
มา
ขอบคุณหลายๆ นะคะ ของเย็นๆ
ไปหาสีดำแล้วก็พอ อุ้ย สีดำก็แซ่บเลย อันคนละอัน
เอามายายทางพี่อีกเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ไฮ่นี่แข็งขนาดบ่ป้า
แข็งเลย จ้างคนฆ่าอยู่เดียวนี่ เอาเว้ย
เอาไปคาด แข่งกันตอนยันย่างหว่านปุ๋ยป้าโต สีดำได้บ่วะ
เจ้าหน้าแท้มันบ่ได้แข่ง
ห้องทางเป่งน้ำเด้ เพิ่นว่าคาดไว้เฮิง
ดับเบิลนู้น ดับเบิลนี่
ผู้เคยดำนาดิน
โอ้ย เหลือสี เออ ตัดออกสีเขียวทางย่างอยู่
น้อง ซื้อแนวมาให้กินผัดบ่ได้งานบาด
สบายดีพี่น้อง
นั่ง
อยู่บาด
แข็งขนาดบ่นี่
เบิดเลย
นี่แหละ ยามกินก็บ่ได้นอน
หาอยู่
มันก็บ่แล้วแหละ คะแนวนี่
พากันง่อยคันเลยเนาะ
พากันง่อยคันเบิดแหละเขยหล่า
ไปซื้อก้อนที่ใหญ่ๆ
เป็นหยังเจ้านั่งเท่านั้นน่ะ
อมแล้วอม โอ้ย เขาไปซื้อดิโดแข็งมา มันนั่งซักดูดซักดูด
ว่าคันดิโดแข็งน่ะคาบบ่ได้
ยอมเห็นนำบ่ได้ได้ตัวนั้น
ไม่จักไม้
เราไปถ่ายยังเราผู้เดียวเรา
ไม้ดู
ถ่ายเอามาห้อยบ่
เราฉลาด เราจับกะปูโยนลงไปอีก
ไม้ดูจักสองสามไม้นะใหญ่ บ่ ทางเทิงนะ เขาเจ้าได้ผลไม้ เอาลงมาทางลุ่มก่อน
ขอคืนอีกบ่เดี๋ยวนี้
ขอคืนนะพี่น้องเอ้ย ทางเทิงนะได้ผลไม้
นั
บคืนไปอีก ก็เลยนับคืน
ไปเบิ่งจ้ะ อันผู้ลงมาน่ะได้กินอยู่บ่ ผู้ลงมา
ฮะ เออ บ่ได้กินกะซ่าง
เออ หมู่อิ่มกะอิ่มนำ
แต่ขนาดข้าวก็ยังให้หมู่กิน
เออ เป็นคนดี บ่เป็นหยัง ปีหน้าจั่งกินซะ
ปีหน้าจั่งกิน
บ่เป็นหยัง
กินเท่าใดมันก็บ่ได้อิ่มนะ เพราะมัน
แล้วอยู่ป้า ทั้งหมดนี่ป้า แล้วอยู่
เอา แล้วก็ให้แล้ว
หมากเขียวน่ะ
ขอบคุณค่ะ จะได้จักอัน
สอง
เนาะ เดียวได้อันเดียว
พันล้าน
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ขอบใจ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเขยหล่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี